ครับนักจักรยานสุขภาพนะครับใครมาแล้วก็มาเขียนประวัติของท่านมา กับเต็นท์พยาบาลเต็มก็รถนะครับ ขอ ครับมาแล้วเขียนใบประวัติถือไว้นะครับ ครับขออย่างเดียวนะครับเมื่อรับเสื้อรับของแล้วก็ใส่ทุกท่านเลย
นะไปพูดคุยไปปรึกษาได้โอ้กำลังหล่อเลยดิจัดครับไซส์ M ครับไซส์ L ดูแล้วสมบูรณ์ดีครับอ่าหรือจะเป็นโบ๊ะบ้าห้าร้อย <laughs> อ่าวันนี้เราจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยสำนั้นนอกจากสุขภาพแล้วนะครับการนำพาเอาเด็กๆน้องๆเพื่อให้หลุดออกห้านาทีสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงวันนี้เดี๋ยวผมพาไปปั่นนะครับ สี่จุดสอง กิโลเมตรนะครับ ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือโครงครับ แฟนพันธุ์แท้อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ต้องเข้าแล้วใครตกแต่งได้สวยงามนะอยู่ไหนเอ่ยนำรถจักรยานมาจอดไว้ประกวดนะครับมากรอกรายละเอียดให้ผมนิดนึงครับพี่มานะครับ ครับพี่มานะอยู่ ป้ายสติกเกอร์ขี่จักรยานปลอดภัยนะครับ ครับไฟฟ้าแล้วก็เข้าสู่วงจรอายุตั้งแต่ สิบสอง สิบสาม ปีครับตอกหายไปเลยครับทั้งยวงเลยท่านคิดว่านะครับสสสถูกต้องหรือไม่การรณรงค์นะครับไม่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเห็นด้วยแปะมุมทางด้านซ้ายมือสีเขียวนะครับไม่เห็นด้วยแปะขวา
ไปเลยครับทั้ง wristband ครับโอ้โหใส่แล้วเขาบอกว่าโอ้โหกำลังดี
แล้วลองดูแล้วครับนะแต่วันนี้แผ่วไปหน่อยอ่ะไปแล้วเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ววันนี้อย่าลืมนะครับวันนี้นะเอามาประกวดผมมีถ้วยรางวัลให้ครับกลับเข้ามาแล้วพี่เก๋มีมีกระติกน้ำ มีกระบอกน้ำแล้วก็ใบประกาศนียบัตรด้วยฮะเดี๋ยวผมขอเรียกไปเช็คของเดี๋ยวพวกเขาเขาทันทีบอกว่า เออพี่ตั้มครับเออตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนผมก็เลยถามกลับว่าแล้วคุณมาไหนล่ะมาในช่วงนี้เป็นใจครับหน้าที่ว่าการอำเภอของเราอากาศดีเย็นเย็นรับน้ำเย็นที่ด้านหลังนะครับและ อะไรเอ่ยครับท่านประหลัดตรงไหน อ้าวแตงโมแจกฟรีโอ้โหส่งให้น้องหน่อยติดถึงไหมติดไม่ถึงติดข้างล่างก็ได้ที่รักจ๋า เห็นด้วยติดป้ายสีเขียวไม่เห็นด้วยเอาจักรยานไปเลย นักปั่นทั่วประเทศนะครับรวมพลังต้านบุหรี่ว่ากันว่าใส่แล้วภูมิต้านทานดีว่ากันว่าเรียนโป่งน้ำร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวท่านก็จะอยู่รอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่จะมาร่วมในพิธีขยับเลยนะครับเอาเลยครับนะ จัดให้ไม่ใช่เฉพาะนะครับ ใครได้รับเสื้อไปแล้ววันนี้ผมขอสีเดียวนะ น้ำร้อนนะครับ ขอสวมเสื้อไม่เอาผ้าคอนะครับไม่เอาผ้าคอไม่เอาโอ้ยอร่อยรอให้บริการเดี๋ยวกลับเข้ามาผมมีกระติกน้ำ ไม่ต้องซื้อนะครับวันนี้เก้าสิบเก้าบาทไม่ขายเซเว่นไม่มีนะครับ นะเพราะงานนี้งานเดียวที่เราแจกให้นะครับทาง wristband ไปหมดเอ่อเราเรียกว่าเวอร์ชันเวอร์ชันจะเอาเวอร์ชันไหนจะเอากระพริบนามสกุลที่อยู่ นะครับเบอร์โทรศัพท์กรุ๊ปเลือดและยา ผมมีถ้วยรางวัลให้อีกแล้วคนที่มีอายุมากที่สุดในงานนี้คนที่มีอายุน้อยที่สุดฝ่ายชายฝ่ายหญิงจะเอาถ้วยรางวัลกลับบ้านยังรถเก่าครับ ครับรถเก่าโบราณนะครับการประกวด อ่าสัมภาระอีลุงตุงนางที่เพิ่งกลับมาจากกัมพูชาเนี่ยมานี่นะครับเดี๋ยวเอาถ้วยรางวัลกลับบ้านด้วยกวาดบ้านเพราะวันนี้เราจะเป็นเบอร์หนึ่งในใจเธอเสมอจะไปปั่นกับเพื่อนยังไงเดี๋ยวเอารถไปได้เลยผมมีกูรูนะครับ เอาเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่แจกนะกระบอกน้ำยังไม่แจกเลยนะครับไม่เหมือนเพื่อน <laughs> เลือกใช้ให้แตงโม หวานอร่อย สีแดงวันหยุดสุดสัปดาห์ว่างนัดเจอกันที่นี่แปดโมงเช้านี่นะครับหรือจะมาดูน้องแพรสาวสวยนะครับที่เป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติที่ไปโอลิมปิกเกมมาพรุ่งนี้มาเจอกันที่นี่ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปใครใช้เส้นทางในระหว่างการแข่งขันพรุ่งนี้ต้องกราบขออภัยนะครับอ่าเราจะมีการครับอ่าพี่มานะครับพี่มานะอยู่ไหนเอ่ยนะ มา <laughs> ครับคุณพี่รถจักรยานโดเรมอนสีฟ้าเมื่อกี้เจ้าของรถจักรยานสีฟ้าครับโดเรมอนคันนี้ครับ อ่าพบ อิจฉาครับอ่าน้องนิวเยียร์พี่มานะมาแล้วนะอ่าพี่มานะเตรียมหน้าเวทีเลยก็ได้ นะครับเดี๋ยวให้รายละเอียดได้ได้อ่าได้เดี๋ยวพี่มานะไปเอาไมค์คันหนึ่งน้องนิวเยียร์ แล้วก็เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีเทศบาลตำบลทับไทรเทศบาลตำบลสอยดาวนะครับ อ่าถ้า ตัวแทนหรือว่าท่านนะครับ ท่านสามารถมาเก็บภาพได้นะครับอ่ามุมต่างๆต่อกันครับ ก่อนหน้านั้นเราจะเป็นเห็นเป็นลานต้มจ๋าพร้อมแล้วถ่ายรูปแล้วพบกันไปอย่างเดียวใครใส่แล้วไม่หล่อไม่สวยนะครับอยากจะเก็บภาพมุม backdrop ครับโอ้วันนี้สวยงามครับสสสบอกคด มวลมนุษยชาติได้ใช้การออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบครับ จุดไหนที่เราอยากจะเก็บรายละเอียดนะครับอยากจะเก็บภาพไม่แน่ใจว่าน้ำเย็นๆโค้กเย็นๆเป๊ปซี่เย็นๆและโซดาครบจบแน่นะเราก็มารับน้ำดื่มเย็นๆครับแตงโมนะเราจะร่วมประกอบพิธีกัน
จักรยานมา
บริเวณด้านหน้าก่อนนะครับนะ
จักรยานทั้งหมดเลยนะครับ
มุมนี้เลยครับที่บอกไปครับพี่ๆครับ นะ เป็นการให้เกียรติกับทางจังหวัดจันทบุรีโป่งน้ำร้อนนะครับ ขอเชิญครับ
พร้อมด้วยประสบนิกรชาวจังหวัดจันทบุรี ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ จักรยานเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติณอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
เอามาโนรศิรกา โนพระจักริน พระสยามอิน พระโยสี ศิระพระพระบริบาล วงประชาเป็นสุขสาร ชัยโย จักรยานเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
จักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสถิตยานปัญญา นายอำเภอโป่งน้ำร้อน นายอุกิจจรุณชัย อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี นาวาเอกอดิเรกบัวเย็นศรีเผือกหัวหน้าชุดควบคุมฐานพรานนาวิกโยธินที่สี่ ท่านพนักงานจัดการแข่งขัน และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จัดขึ้นเพื่อลงรณรงค์
ท่านพลเอกเดชาเหมกระศรี รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านสมศักดิ์พเนียงทองอุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมขี่จักรยานเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติจากกำกับเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยและขอขอขอบคุณจันทบุรีเป็นอย่างยิ่งสุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมขี่จักรยานเพื่อสุขภาพจงประสบความสำเร็จตามความมุ่งหวังทุกประการและขออาราธคุณพระศรีรัตนตรัยเฉลิมพระเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
เอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยครับจะได้มอบ เป็นการแสดงความขอบคุณครับ วันนี้ท่านให้โอกาสกับทางสมาคมและให้เกียรติของทางสมาคมตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เรามีกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง
กีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยจำนวนสองรูปด้วยกันครับ ในวันที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครับ เทศบาล ผู้กำกับการสถาน สาธารณสุข ต่อจากนั้นเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้เป็นที่เชิดหน้าชูตาครับทุกหน่วยงานล้วนแล้วแต่มีความสำคัญของเราทำสำเร็จแล้ววันนี้เราเป็นส่วน
นะครับ นะครับนักกีฬานะครับ นะครับนักกีฬาทั้งหมดนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ มองกล้องนะครับ ชาวปูน้ำร้อน นะครับ นับถอยหลังเลย นับถอยหลัง สามสองหนึ่งครับ
ต
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ มาแล้วครับมาแล้วยินดีด้วยนะครับนะ ยินดีด้วยครับ generation ใหม่นะครับ ขอแสดงความยินดี ชายและหญิงพร้อมแล้วนะครับเราเห็นเพื่อนรักต่างวัยเราเห็นคนที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมครับขอให้เห็นอย่างชัดเจนที่ ได้แก่นะครับ เป็นท่านดารุณีนาฏศิลป์นะครับ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แจกยังไงนะครับคราวนี้ นะครับครับถือกันถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดอ่านะครับอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดครับให้พี่เก๋เป็นรูปภาพหรือโชคดีรูปจักรยาน อ้าวภาพหนึ่งสองสามโชว์ใครเลยใครเลยไปแล้วพี่หนึ่งเอาแล้วน้องฟ้าใสมาแล้วหนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วโอ้โหได้หนึ่ง ครับพี่ธีรชัยได้เอาละครับครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านผู้นี้โอ้โหใครติดราคาไว้เนี่ยครับสองแสนไม่ใช่ครับสองพันหนึ่งร้อยบาทนะครับคนดีก็มีที่ยืนคนมีน้ำใจส่งต่อนะครับเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นขอบคุณขอบคุณพี่ธีรชัยครับ